ตรง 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 โอ้ยวันนี้ต้อง ต้องสอนหนังสือให้นักเรียนโอเคโอเค โอเคต้องสอนหนังสือให้นักเรียนนะ อ่านักเรียนสวัสดีคุณครูสิ สวัสดีครับผมคุณครูคณิต ไก่ โอเคเราโอเคนะเด็กนักเรียน ดูเอาไว้นะเนี่ยเนี่ยสองบวกหนึ่งเท่ากับโอเคโอเคนะ แล้วก็เรื่องต่างๆเรื่องต่างๆบลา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 โอเคแค่นี้แหละ พิว พิวอวกาศ โอ้อวกาศที่นั่นสวยจังเลยอวกาศ เฮ้ยนายหน้าตรงกลาง นาย นาย เฮ้ย ไม่ได้การและ เออ โยน โยนจรวดนี้ทิ้งแม่งก็กัน โอ้คุณครูคุณครูคุณครูทำอะไรครับผมคุณครูทำอะไร อ๋อ แก นอนนอนฝันแต่อวกาศอยู่นั่นแหละ เนี่ยเนี่ยแหละครูโยนเครื่องบินอวกาศของเล่นไว้เลยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยครูนี่มันของนะของราคาถูกด้วยมันจะพังหรือเปล่าไม่สนน่ะ นาย นายนายคราวหลังก็อย่านอนในห้องเรียนอีกล่ะ ไม่นั้นมันก็จะโดนแบบนี้ไง เออไปเรียนไปไปเรียนไป โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ยานอวกาศของฉัน โอเคนักเรียนวันนี้สอนบลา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  ตึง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  ตึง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  โอเคนักเรียนตอนนี้ หมดคาบแรกแล้วแหละ นักเรียน นักนักเรียนทำอะไรก็ได้เลย เดี๋ยวครูไปก่อนนะ โอ้ไม่นะ ยานอวกาศของฉัน ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่าต้องรีบไปเอาแล้ว เอ้ยนายขอทางหน่อยโอ้ยนายก็ขอทางสิวะ เฮ้ย เฮ้ยยานอวกาศตรงนี้ โอ้ยโล่งใจไป โอ้ยโล่งใจไปโล่งใจไป คิดว่ามันจะพังซะแล้วดีนะที่มันยังราคาถูก ราคาถูกโอ้ราคาถูกมันก็แข็งแรงเฮ้ยเอ้ยใครใคร นั่นน่ะใคร เอามานี่ ดูกี้โฆษณานะทุกคน เฮ้ย เอายานอวกาศของฉันมาทำไม โอ้ยยานอวกาศมันราคาถูก และแกก็ยังจะเล่นมันอยู่เนี่ยเนี่ยทำไมนายไม่ซื้อแบบบังคับมาล่ะ แต่ ไอไอนี้อ่ะไอนี้มันก็ ดูแบบแปลกๆอีกด้วยนะก็ลองซื้ออันใหญ่ๆกว่านี้อีกสิ เออฉันก็จะพังอันนี้แหละ น้อยแน่ฉันไม่ยอมหรอก ไม่ยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกต่อยฉันทำไมอ่ะ ไม่ยอมยี่ย่าโอ้ยแกต่อยฉันทำไมโอ้ย แกต่อยฉันทำไมเออเออ เออเออ เออเออเออ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปก่อนแหละ เดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวค่อยเจอกัน เว้ย เข้าโรงเรียนดีกว่า ฮ่า ฮ่ายังดีนะยานอวกาศของฉันยังดีอยู่เฮ้ย เอาไปดีกว่าเอ้ยเอ้ย อีกสามสิบห้าปี ผ่านไป ว้าวฉันมาที่เกาะนี้เป็น เป็นสถานีอวกาศไม่ใช่สถานีสสถานี ยานอวกาศนี่โอ้ my god สวยจังเลยโอ้ฉันเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ได้เวลาขึ้นแล้ว ฮึบ โอเคแหละฉันก็จะขึ้นเลยนะ แล้วคนดูตรวจสอบอะ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันขอตรวจสอบก่อนนะ ตอนนี้ยานอวกาศนั้น ปลอดภัยดี ปลอดภัยดี ตรวจสอบแล้วเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิม ขับคล่องได้ดี โอเคล่ะโอเคล่ะฉันก็จะ ปล่อยนายให้ไปที่อวกาศเลยนะ ขอให้โชคดีแหละ ว่า ภารกิจจะจะล้มเหลวไหมถ้าเกิดล้มเหลว ภารกิจก็จะจบเลยและนายก็จะตายด้วยแต่ถ้าเกิดภารกิจสำเร็จนายก็ได้ดูในอวกาศนะขอให้โชคดีแหละ โอเคนะทุกคนผมก็จะขึ้นยานอวกาศแล้วนะ โอเคแหละทุกคน เดี๋ยวฉันก็ขึ้นยานอวกาศนะ เพื่อ ยานอวกาศได้ขึ้นแล้ว ตอนนี้ขึ้นแล้วไม่ระเบิด ยานอวกาศปลอดภัย ตึ๊ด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  โอเค ฉันก็จะจอดยานอวกาศไว้ตรงนี้นะ ฉันเจอดาวดวงใหม่แล้ว ดาวดวงใหม่นี้รู้สึกว่ามีแสงสีฟ้าเยอะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร จอด นาซาเราลงจอดเลย ดาว บนดาวดวงนี้ โอเค เย้ ฉันได้ ขึ้นมาที่ดาวดวงนี้แล้ว โอ้โห มันโล่งจังเลย โอ้ นั่นภูเขามันก็มีดาว ดาวนี้ก็มีภูเขาด้วย ว้าว เห็นพระอาทิตย์ด้วย โอ้ สวยจังเลย ได้เวลาสร้างดีกว่า โอเคแหละ ฉันได้สร้าง ฉันได้สร้างอะไรใหญ่ๆอย่างด้วย ฉันได้สร้างอะไรหลายๆอย่างด้วย อย่างเช่นธงประเทศไทยดูนะ เนี่ยนี่เนี่ย ธงประเทศไทยของเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยธงประเทศไทยเลยเนี่ยเนี่ยประเทศไทยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอเค เห็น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  คิดว่าไม่เห็นซะอีก แล้วตรงนี้ฉันได้ทำ สติ๊กเกอร์แมวด้วย เนี่ยมันเป็นนีออนเลย แล้วฉันก็ได้สร้างเสาสัญญาณด้วย ติดต่อกับโลกอะ ของทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ ที่นั่ง ฉันก็จะนั่งนะ เพราะว่าฉันเป็นไก่ ว่าฉันเป็นไก่ตัวที่สอง ที่เหยียบ ที่ฉันเป็นไก่ตัวแรกที่เหยียบ เหยียบดาวดวงนี้ ฉันก็จะนั่ง เพื่อ เพื่อจะเป็นราชาของดาวดวงนี้ ไก่ราชาของดาวดวงนี้ เย้ ฉันได้นั่งแล้ว เป็นไก่ตัวแรก โอ้ ดีจริงๆเลย